โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กันในเกม Raise a floppa เช่นเคย มีหลายคนถามมาว่า ไอ้เจ้าเครื่อง ห้า billion เนี่ย เครื่องนี้เนี่ย มันสามารถทำอะไรได้ใช่ไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตกอลงไปสูงไว้เนาะ เนี่ย อันนี้ทำอะไรได้ใช่ไหมล่ะ คืออันนี้ง่ายๆนะครับผมอะคือมันเป็นที่จะแปลงอุกกาบาตครับเป็นเงินเนาะ แล้วก็ส่วนใครที่แปลงไม่เป็นเนี่ยนะ พอเราซื้อมาเนี่ย อ่ะ อันนี้คือผมแบบว่ารอให้อุกกาบาตตกอะเนาะ อ่ะสมมติผมเอาอุกกาบาตมาชิ้นหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วคือข้อดีคือตอนนี้อุกกาบาตอะมันตกเขาอัปเดตให้มันตกแบบว่าเพิ่มขึ้นแล้วเนาะ ก็โอเคเรามาทางนี้นะครับ อ่า เครื่องไว้อยู่ประมาณนี้เลยนะ กด E นะครับ ใส่นุเห็นไหมคุณเห็นก้อนนี้ว่าคุณจะต้องลุกขึ้นไปอย่างนี้เว้ย แล้วก็เก็บตรงนี้เว้ย เห็นปะคุณก็จะได้เงินมาแล้วเนี่ย อ่าเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับ อ่ะ อันนี้เก็บนี่ได้เงินแล้วครับ เห็นไหม มันจะได้เงินหนึ่งพันล้านนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเอาอุกกาบาตเนี่ย สองสามอันเนี่ยวันนี้เห็นไหมผมเอาอุกกาบาตอันนี้มานะครับประมาณนี้ อ่ะผมเอามา จากนั้นเราก็เอามาใส่บนนี้ อ่ะใส่ตรงนี้นะครับ อ่ะแล้วก็เก็บตรงนี้นะครับ อ่ะใส่เรื่อยๆก็ได้นะ ใส่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ อ่ะแล้วก็เราก็เก็บทีเดียวครับ เห็นไหมจากยี่สิบสามพันล้านเนี่ย ได้ยี่สิบเจ็ดพันล้าน โอเคเนาะ ก็ ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะ ก็ทำไงได้นะครับ <laughs> ว่ามันทำอะไรได้นะครับ ก็โอเคไปแล้ว บ๊ายบายครับผม โคตรสั้นเลย